มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้ฟองเบียร์จากกลุ่ม วี ไอ พี ฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery พี่น้องเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินอีกเช่นเคยนะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเด็กเด็ดตัวเด็กดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดนั่นซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งเก้าเนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบานไรต่อด้วยแนวทางฝันเป็นจริงตกท้ายด้วยแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดนั่นกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเปิ้นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อให้เขาสองตัวบนหนึ่งเก้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดสามตัวที่เพิ่นให้มาก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดและหนึ่งเก้าเจ็ดจ้ะชุดสามตัวเน้นให้คือหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้องเด้อเน้นหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งห้าเจ็ดต่อโดยแนวทางชุดสองตัวล่างให้ไปที่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ดและเก้าเจ็ดจ้ะเน้นชุดสองโตสามเจ็ดกับห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเน้นชุดสองโตสามเจ็ดกับห้าเจ็ดแนวทางแอดนั่นให้มาสิบชุดเนาะจ้ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะพี่น้องแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะงวดผ่านมาให้เขาแล้วหนึ่งเก้าตรงๆเอากลับไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์โกยบานไรนอกจากรัฐบาลไทยสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นบนไปที่หลักเก้ากับหลักสามเด้อพี่น้องเด่นบนเก้ากับสามชุดสองตัวที่ให้มาก็คือศูนย์เก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์สาม หนึ่งสาม เจ็ดสาม และแปดสาม ต่อด้วยชุดสามตัว สามสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า และห้าแปดสามจ้ะสองตัวบนเน้นให้ไปที่สี่เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสาม และแปดสามจ้า ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นไปที่เจ็ดกับแปดจ้ะเด่นล่างเจ็ดกับแปดชุดสองตัวที่ให้มาก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าเจ็ด และเก้าแปดจ้ะสองตัวเน้นให้ไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด และเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด และเก้าเจ็ดแนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของฝันเป็นจริงกันต่อเลยจ้ะฝันเป็นจริงรัฐบาลไทยสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหก สามตัวเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์สามต่อด้วยชุดสองตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์สามและสามเจ็ดจ้าแนวทางฝันเป็นจริงก็ไปชนกับแนวทางของแอดนั่นเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นั่นก็คือสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางที่ทุกคนรอคอยเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของเจ้ฟองเบียร์คนดังของเฮานั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งงวดนี้เจ้ฟองเบียร์เพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลักแปดจ้ะงวดนี้ฟันแปดชุดสองตัวที่ให้มาก็คือแปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้าเม็ดเดียวแปดศูนย์ชุดสามตัวสามศูนย์แปด เก้าสามแปดและหกหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์เนาะจ้ะแคปไปเบิงจุดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อมากก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดนั่นอาจารย์โกยบานไร่ฝันเป็นจริงแคปไว้เบิงจดไว้เบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า